พี่น้องครับหลังจากรีวิวสนามหญ้า เสร็จพี่น้องครับตาม Toy Kuwan มาติดๆเลย พอรีวิวสนามหญ้าเสร็จข้ามมาก็จะเป็นสระน้ำอันใหญ่โตมโหฬาร ที่พระเจ้าประทานพรมาให้เลย <laughs> พี่น้องครับสระน้ำอยู่ตรงไหนข้ามจากนี้มาประมาณ10กว่าเมตร มาแล้วครับถึงเลยครับสระน้ำอันใหญ่โตมโหฬาร มีน้ำตลอดปีทั้งที่เรามีบาดาลเราไม่เคยปล่อยเลยเพราะว่า ถึงเวลาหน้าฝนนี่ น้ำทั้งหมดเนื้อที่11ไร่นี่จะไหลลงนี่หมดเลย พี่น้อง ดูวิสัยทัศน์ของผู้บริหารอย่างพี่ตุ้ยมนตรีตันวันแกสร้างเนี่ย สระน้ำขนาดใหญ่น้ำ11ไร่ฝนตกทั้งหมดเลยจะไหลเข้านี่เลยเพราะฉะนั้นเราเกือบจะไม่ต้องเปลืองน้ำเลย ไม่ต้องเปลืองปล่อยน้ำบาดาลลงแต่ก็ต้องมีเพื่อป้องกันไว้ พี่น้องตาม Toy Kuwan มาคลิปนี้ อาจจะรีวิวเฉพาะขอบสระนี้ก็หมดคลิปแล้วแต่กำลังจะสื่อว่า ต้นไม้ใบหญ้าโอ้โหพี่น้องเอ้ยต้นหูกระจงดูมันใหญ่มากเลยต้นแผ่บารมีดูมันขึ้นเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วมันยึดดินด้วยนะยึดดินขอบสระเพราะว่าสระเรานี่ เราขุดเสร็จเราไม่มีเงินเอาหินทำอะไรก็เอาปลูกต้นนี่แหละครับต้นแผ่บารมี3ชั้นเพื่อให้ยึดดินไม่ให้มันสไลด์ลงไปฝั่งนี้ก็ต้นตะขบโอ้โห เรียกว่าร่มเย็นมากเลยอ้าวพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับโน่นเลยดูครับนี่ถ้าจะเดินไปถึงท้ายสระมันไกลนะครับมันเป็น100 เมตรเอาเป็นว่าผมจะไปถ่ายให้ท้ายสระอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้น พี่น้องครับ ผมเดินมาถึงท้ายสระแล้ว นี่เลยครับก่อนจะจากดูน้องพี่น้องดู นี่ทับทิมครับนี่กวาดทะเลถ้าภาษาเวียดนามเรียกว่าทับทิมนี่ดู ขึ้นเต็มไปหมดเลยอ้าวมาพี่น้องตาม Toy Kuwan มาเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นต้นแผ่บารมีไหมชั้นที่หนึ่งอยู่ล่างชั้นที่สองอยู่ตรงนี้ชั้นที่สามครับเต็มไปหมดเลยตอนนี้ เรียกว่าต้นแผ่บารมีมามันยึดดินหมดเลย <laughs> โอ้โหรากมันนี่เรียกว่าตอนนี้ ดินมา ฝนตกมาก็ไม่ห่วงแล้วเพราะว่า มันยึดพี่น้องดูนะครับนี่โอ้โห ผมยอมรับพี่ตุ๋ยแก มี ทัศนวิสัยไกลมากเลยกว้างไกลมาก ด้วยผลต้นทุนเราไม่มีก็ปลูกต้นไม้ยึดดินเอา ยึดดินเอาตอนนี้ต้นไม้มันขึ้นเต็มไปหมดเลย <laughs> ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับนี่ <laughs> โอ้โหนี่กังหันพี่เบา <laughs> พี่เบาทำกังหันไว้รอเลยน้องดูครับนี่ รีวิวรอบสระพี่น้องเห็นต้นไหมต้นแผ่บารมีไหมครับ ต้นนี้ผมว่านี่มันขึ้นจากข้างล่างขึ้นมานี่ ผมว่าต้องมี5 เมตรอ่ะ เดี๋ยวนี้ต้นแผ่บารมีอย่างน้อยต้องมี3 ถึง 5 เมตรนะแล้วแต่ว่ามันจะออกข้างหรือจะ ออกข้างหรือจะขึ้นบน <laughs> ดู โอ้โห นี่ต้นหูกระจงด่างพี่น้องดูครับนี่ใหญ่จนต้นยิ่งบริจาคตั้งแต่ต้นหนึ่ง50 บาทอ่ะ3 ปีแล้วอ่ะปลูกมานี่3 ปีดูมันโต50 บาท พี่น้องครับนี่ดู ป้าที่โทต้นแผ่บารมีเอาอันนี้คือด้านท้ายสระนะครับ พี่น้องดูสังเกตดูสระใหญ่ไหม ถ้าดูจากสายตาก็ต้องมีณเวลานี้นะ80กับ40ล่ะดู มา พี่น้องคลิปนี้คลิปที่2แล้วครับ <laughs> 3 นาทีกว่าแล้วแต่ เห็นถึงความสวยงามอดที่จะรีวิว ต้นแผ่บารมีสิ่งแวดล้อมให้พี่น้องดู โอ้ขนุนนี่เริ่มออกลูกแล้วครับพี่น้องครับนี่ <laughs> ออกลูกแล้วครับโอ้โห ขนุนนี่ออกลูกเยอะเลยครับนี่ดู พี่น้องดูนะครับเยอะไหมเยอะแล้ว เอา พอหอมปากหอมคอ2คลิปเพื่อให้พี่น้อง เห็นว่า สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีมีความร่มรื่นขนาดไหนแตกต่างจากตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆนะพี่น้องจะรู้เลยโอ้โหก่อนทำเสร็จใหม่ๆนี่โห <laughs> ไม่มีต้นไม้สักต้นเลยเพราะว่า ดินเราถมใหม่หมดนะ ดินเราถมใหม่หมดตอนนี้นี่เต็มไปหมดเลยดูพี่น้องดู โอ้โหดูต้นไม้ปลูกเป็นแนวเลยโอเคคลิปหนึ่งมี5 นาทีเดี๋ยวผมขอไปจบที่ถนน อ่ะเดี๋ยวเดินรีวิวไปเรื่อยๆก็แล้วกันให้พี่น้องได้เห็น ได้ร่วมทางกับ Toy Kuwan ไปเรื่อยๆเนาะก็จะรู้ว่า โอ้โหดูต้นไม้มันใหญ่โตมากเลยอีกไม่กี่ปีแล้วครับแถวนี้นี่ เรียกว่า กางเต็นท์ นอนใต้ต้นหูกระจง ต้นแผ่บารมีได้ทุกที่เลยเพราะมันเยอะพี่น้องดู ต้นไม้ ใบหญ้ามันขึ้นได้ดีมากเลยนะโอ้โหดูสระน้ำอย่างใหญ่โตเลย <laughs> โอเคคลิปหนึ่งมี5 นาทีสวัสดีครับสวัสดีครับ